สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่น้องกินแกงหน่อไม้จ้าพี่น้องค่ะใส่ ผักกะแยงแล้วก็อันนี้นะคะส้มตำพี่น้องจ้า กินกับไข่เจียวพี่น้องมาจ้ากินข้าวนำกันจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้ามาพอกระถิ่นไปแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวนางทิพย์นะคะ มาจ้าพี่น้องคะกินแกงหน่อไม้ไม่ได้กินโดดแล้วเนาะ
แม่นโดน
กับตำบักหุ่งพี่น้องคะ
บ่ได้กินโดนนี่คือฝีมือเจ้าของบ่ทันได้กินโดน
งานตำบักหุ่งไข่เจียวแล้วก็ข้อหมูย่างปลาทูตัวใหญ่ๆยังเหลืออยู่
เออยังเหลือนี่ละ
เอามากินพี่น้องมา
มันกินแล้วเนาะ ไปถิ้มจั่งใด
จวดจาดเลย
เสียของ
ไอโอ๊ตบ่เขามาหลายมื้อเด้
<laughs> เลยบ่มีไผเมี้ยน
แกงหน่อไม้อันน้ำยานางกระดำ
น้ำซื้อ
น้ำมันซื้อมา บ่รู้ว่าเพิ่นขายโดนบ่เนาะ แบบ บอกก็เลยว่าหอมยานางโอ้ หอมผักกะแยง
อืมน้องยานะ อุ้ย เมื่อวานลงคลิปไป ช่อง The Fun FC The Fun บ่มีเลยครับ มีแต่มาจาก FC มีจากมาจากพี่น้องทางอีนางทิพย์เบิดเลย
โอ้ มีแต่นักเรียนมาให้กำลังใจพระลง
มีแต่นักเรียน
เพื่อเป็นหัวหน้าห้อง
ฮะ คุณครูไอ
นักเรียนเหรอ
เด็กหญิงแก้ว
นวลตัวพี่น้องเขาไปให้กำลังใจดี
อืม
ครับมาเลิกจะมากินข้าวมันเย็บ
จักหน่อยสิได้เฮ็ดคลิปกินบ่จัก <laughs> มามาครับบัดนี้ กินข้าวแล้วก็เตรียมตัวไปเฮ็ดงาน
มื้อนี้เฮ็ดงานจริงมั้ย
มื้อนี้เฮ็ดงานจริงครับ เตรียมตัวไปซาวด์เช็กก่อนอู้ใส่หมูสับด้วย
เขาจะหมูสับ
ว้าม
บอกที่ละบอกได้ยินเกี่ยวไปให้กำลังใจในเด้ออีสานลำซิ่ง
อือ
จวดจวดฟ้อนอยู่หน้าห้านพุ่นน่ะ เด็กยิงหมิ่นก็ไปพากันไปเหยียบตีนอยู่หน้าห้านบ่
อือ
ครับ
อืม มีฮอดผู้สิมา รับสมัครแดนเซอร์เล่นแดนใด
เด็กยิงหมิ่นเนาะ
อืม
ที่สุดเป็นกว่า
ช่อง The Fun นี่ตอบคอมเมนต์ช้าจักหน่อยเด้อครับเด้อ เพราะว่า บ่ค่อยได้ อัปเดต บ่ค่อยได้เข้าไปเบิ่ง มื้อวานนี่ซ่อมประปาอยู่เรือน คันว่าสิออก มีแต่แนวสิพัง
มาอยู่นี่ก็เกือบเป็นเกือบปีบ่
บ่เป็นหยังเดะ แม่นแม่น
ถ้ามาอยู่บ้านมันเลยสนิมบ่
มันสิเป็นแบบว่าเราบ่ได้ใช้ต่อเนื่อง แล้วตะกอนมันนี่ พอเราใช้เราเปิดปึ๊บ มันไปตันอยู่ อั่น ตัวกรองมัน
ยังฝนนะพี่น้องจ้า เรื่องไรน้อยพี่น้อง ทางอื่นอากาศเย็นดีบ่
อืม คือสิเย็นอยู่ดอกเนาะ อั่น เห็นทีมงานทางกาฬสินธุ์ว่าเริ่มหนาวว่าซั้น
อืม ขนาดอยู่กรุงเทพมัน24องศา
อืม บ่เคยพ้อจักเทื่อเพิ่นอยากปิดแอร์นอน
หนาวเนาะ
อากาศดีครับ มาครับมา
แซ่บจ้ะ
อืม ก็สิแบ่งออกมานี่มันร้อน ผมมักซด อั่น เย็นเย็น ที่แรกว่าสิเอาน้ำแข็งมาลองอยู่ มันสิโพดนะ
อืม
อืม หอมดอกผักกะแยง
อืม อืม เดี๋ยวไปอยู่อีกแล้วมื้อนี้
บ่อยู่ก็บ่เป็นหยัง ก็ข้อยไปเฮ็ดงานแล้ววะมื้อนี้ข้อยตัวรอด ไปใช้พลังงาน อืม ตีกลองยามใด นาฬิกาเตือนบอกเลยครับ คุณกำลังออกกำลังกาย คุณกำลังวิ่งในร่มอิหยังสักอย่าง ตลอดครับ บัดนี้ มาเบิ่งจำนวนก้าวที่มัน แสดงสถานะแสดงผลออกมา หมื่นกว่าก้าวพู้นเดะครับยามตีกลอง
อืม ต้องน้ำหนักลดเนาะ
แม่น ช่วงนั้นตีกลองจนจ่อยเลยอะ มื้อนั้นไปตีอะ เกือบบ่รอด ยืนขึ้นเกร็งเบิดเลย เกร็งขาเกร็งแข้ง
อืม
อืม
อืมแซ่บพี่น้องจ้ะ
แซ่บอีหลี
อืม อืม หอม
ลูกกินหยังล่ะ
ผัก
บ่ มื้อแลงสิมีนักเรียนไปเบิ่งอยู่หน้าร้านติ
จักละ สิเห็นบ่บุ
ไปเด้อผู้ใดอยากไป
มือกลอง Y E R เยอะ
อืม
เพิ่งถึง เป็นบ่
แม่น อันนี้บังหน้าเบิด
บ่เห็นหยังหรอก
บ่เห็นก็ฝาก แถมพรนำพี่ต่ายไปก็ได้ <laughs> แถมพรสมัยเก่า ไปฮอดจักสิรู้จักเพิ่นบ่รู้จักดอกบ่ทันเห็นหน้าเพิ่นจักเทื่ออยู่
ไผ
รู้จักแต่พี่แก้วเนาะ
อืม
อืม
อืม หอม โอ้ย
ทอดไข่
เข้ากันคัก
ทอดไข่ก็แซ่บ มันทำโผล่ๆก่อนมันสิเหลือ
อืม
พี่น้อง โอ้ ห่วยคือเมี้ยนยากแท้ เนี่ย ไข่ กับหมูสับ กลมกล่อม จ้ำน้ำปลาแดกอีนางทิพย์ อืม สดหน่อไม้บัดนี้
อืม พี่น้องก็สิน้ำลายแตกนำ
อืม
นี่พี่น้องคนใหม่มาคอมเมนต์อยู่
ว่าไง
กินเสียงดังเลยผู้ชายว่าซั่นว่า
บ่ โอ้หลายๆครับ กินแซ่บ
แซ่บ มาเด้อมากินนำกันจ้ะ
ให้มันใส่กล้องกับไมค์ตัวนั้นให้
คือสิคักเนาะ
มันสิถูกด่ากว่านี้ตั่ว
อืมชอบ
ในการ
บ่ได้เฮ็ดโดน แกงหน่อไม้ปรุงเทื่อเดียวลงเลยอ่ะ
อืม อืม มีหยังติดปากบ่พี่น้อง เอาอีกอยู่บ่
แซ่บๆพี่น้องจ้า เข้ากันคักตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ ทอดไข่
จะแม่นออกแบบมาดีครับ อยากรู้ผู้ออกแบบที่แรกนะ
ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกอีสาน
ขอบคุณครับ
อยู่ข้างๆ เรื่องอะไรตอนบักหุ่ง
แซ่บทอดไข่ แซ่บอีหลี มันกินเล่นก็ได้ มันบ่นัวเกินไปแล้วก็บ่จางเกินไป โอ้เมียไผคือเฮ็ดแนวกินแซ่บพี่น้อง
ยังไม่ได้กินมื้ออื่นเช้าติมื้อแลงมั้ง นี่ได้บัดนี้
หืม
อันนี้ได้บัดนี้
คือเก่า แซ่บคือเก่าครับ
ตำใส่บักกอกพี่น้องจ้า เผ็ดฮ้อน
เข้าแล้วฮะ <coughs> ตอนสุดท้าย
แซ่บ นี่แนวแซ่บมันก็ข้าวเหนียวบัดนี้ ตำบักหุ่งข้าวหมูย่าง
น้ำมัน ตำบักหุ่งบ่กินตอนอยู่ กินตอนเหมือนกันนะ ตักออกนี่ไม่คือฮ้อนนะ
ฮ้อนกินกับเผ็ดเด้
ต้องตักไว้ต้องตักไว้เนี่ยนะ
สามคาบก็สิบ่หมดเนาะปลาทู
ถือว่าคุ้มอยู่
ตัวละ 60 บาท
คาบละ 30 บาท สองคาบ60พอดี มันข้าวแซ่บแต่ว่าสองมื้อละ
มันจิตใจไปหนา
แซ่บกว่าปกติอะนะ
มันไม่ได้กินโดนแล้วเด้แบบนี้
อืม อืม ที่หลายใคร
ปุ่มใส่รถหนาสองหน่วยได้เนี่ย
อืม หมูสับเครื่องโล
หอมกระเทียมเนาะ
เอานำล่ะนำ ในพี่น้องนาเรียมมองๆอ่ะเด้อเนี่ย หลังจากมันนี่ก็สิมีคลิปมาอัปเดตเรื่อยๆอยู่ดอกเนาะ
ต้องจากมันเลยไปบ่
ทางช่องเดอะฟัน มีงานเด้
ว่าอัปเดตเรื่อยๆนี่คือเดือนละเทื่อบ่
เดือนละเทื่อ
จริงๆก็อยากจกเขาเหนียวเพิ่มไม่ใช่หรอกว่าพ่อละ
อืม
แบบ
ห้ามใจไว้ อืม
ลาพี่ลาน้องเหรอไม่ใช่เงา
อืม อืม 10 กว่านาทีเลย อืม ทำแถมแถม
แซ่บหลาย
อืม
โอเคจ้ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นำในเด้อจ้ะพี่น้องค่ะช่องเดอะฟันนำกันนะจ้ะพี่น้องฝากให้พี่น้องไปติดตามให้กำลังใจเพิ่นเด้อจ้ะเพิ่นเริ่มมีงานแล้วเพิ่นก็สิพยายามอัปเดตลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามจ้าพี่น้องจ้า
สาธุงามเด้ออืม
<laughs> ไปพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ